เป็ดทอดกระเทียม แกงเผ็ดเป็ดย่าง ผัดเผ็ดเป็ดย่าง ผัดกะเพรา ผัดฉ่า ลาบเป็ดนี่เราใช้เนื้อเป็ดสดเลยค่ะ บ๊วยฉ่ายมันจะตัวเล็กหน่อย แต่ว่ามันเอ่อหนังมันจะบางคือพอมันผสมกันทำให้นุ่มแน่นเนื้อหนาหนังบาง
อ๋อ ค่ะ
ไปเป็นลูกมือเชฟดังๆต่างๆ ยอมไปตั้งแต่แปดโมงค่ะ แล้วกลับสี่ทุ่มเพื่อจะไปเรียนรู้ประสบการณ์จากจากเชฟวิลแมนเนี่ยค่ะใช่ใช่คือเขา
เออ เชฟวิลแมน เชฟที่ดุดุ
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะพอเวลาไปทำงานตรงนั้น แต่ว่ามันมีสิ่งที่ได้ตอบแทนคือประสบการณ์ เทศกาลปีปีหนึ่งหนูจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
พันห้าร้อยตัว
ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะ นี่ไอเดียนะคะ
นี่พี่ก้อยค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาอยู่แถวถนนเจริญนครค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะ เขาจะอยู่บริเวณเชิงสะพานกรุงเทพด้านหลังนี้เลยค่ะกำลังรถติดกันเลยนะคะ แล้วก็ร้านนี้เขาจะอยู่ติดกับโรงเจแยกบุคโลค่ะ แล้วก็เมนูของเขาอ่ะแม่ดูแล้วโอ้โหห่างหายจากเราไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วแม่ก็รู้สึกว่าอยากกินมากเลยช่วงนี้ไอเดียรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วค่ะ ไอเดียก็อยากกินเหมือนกันค่ะ น่ากินมาก
อ่าแต่ก่อนจะไปต้องทำยังไงคะ
แต่ก่อนจะไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยกับไอเดียคนละหนึ่งไลค์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ถ้าทำครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูเขาพร้อมๆกันเลยอ่ะเด็ดอยู่นะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อหลีค่ะ
น้องหลีนะคะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านห้างเฮงเป็ดย่างเป็ดพะโล้ค่ะ
ฮั่งเฮงเป็ดย่างเป็ดพะโล้
ใช่
ค่ะ เปิดปิดกี่โมงคะ
ที่ร้านนะคะจะเปิด แปดโมงค่ะ ปิด สี่โมงเย็นค่ะเออใช
แปดโมงปิดสี่โมงเย็น่
แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ
พี่ก็เห็นชื่อร้านว่าเป็ดย่างเป็ดพะโล้โหของโปรดเลย ก็คือขายเป็ดย่างเป็ดพะโล้เป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเป็ดย่างเป็ดพะโล้เป็นหลักค่ะ
แล้วอย่างเป็ดย่างอ่ะเป็นเป็ดย่างสไตล์ไหนคะ
ถ้าถ้าจะพูดว่าเหมือนฮ่องกงก็กึ่งๆค่ะ แต่คือของเรามาปรับปรุงสูตรอีกแบบหนึ่ง มันจะเหมือนกับของไทยบ้างของฮ่องกงบ้างผสมผสานกันค่ะ
แล้วอย่างเป็ดพะโล้ล่ะคะเป็นแบบไหนคะ
เป็ดพะโล้นะคะจะเป็นสูตรของคนจีนเลยค่ะ
แล้วมันมีความเป็นพะโล้มากกว่าหรือเครื่องยาจีนมากกว่าคะ
เป็นเครื่องยาจีนมากกว่าค่ะ
แต่มันฉุนมากไหมคะไอ้เครื่องยาจีนของเราเนี่ย
เนี่ยค่ะถ้าเราใส่เยอะปุ๊บมันจะฉุนใช่ไหมคะ หนูก็จะทางร้านเนี่ยก็จะมาปรับให้มันเหมือนกับว่าผสมผสานคือไม่ให้มีกลิ่นออกฉุนมาก
เออ
เพราะว่าคนไทยบางคนไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศเนาะ
เออ แรงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะช่วงเทศกาลน่ะมีคนมาสั่งไหมคะ
มีค่ะ เทศกาลปีปีหนึ่งหนูจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
พันห้าร้อยตัว
ใช่
ไอ้เป็ดที่ว่าเนี่ยคือทั้งสองเป็ดเลยย่างกับพะโล้อะมันคือเป็ดอะไรคะ
เป็นป๊วยฉ่ายผสมค่ะ เป็นลูกครึ่งผสมผสมเชอรี่ เนื้อสัมผัสของเนื้อเป็ดค่ะ จะไม่เหมือนกันอย่างเชอรี่เขาจะมันเยอะค่ะป๊วยฉ่ายมันจะตัวเล็กหน่อย
เออ
แต่ว่ามันเอ่อหนังมันจะบางคือพอมันผสมกันทำให้เนื้อหนาหนังบาง
อ๋อ
เหมือนสโลแกนร้านเลยค่ะนุ่มแน่นเนื้อหนาหนังบาง
ค่ะ แล้วอย่างเป็ดย่างเนี่ยเอามาแตกเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
โอ้โห ทางร้านจะมีเมนูเป็ดย่างเนี่ยเยอะมาก ตัว signature ของร้านเลยคือแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ
อู้
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นพวกผัดเผ็ดเป็ดย่าง
อืม
ผัดกะเพรา ผัดฉ่าอย่างเงี้ยค่ะ มีลาบเป็ดด้วยนะคะ ลาบเป็ดนี่เราใช้เนื้อเป็ดสดเลยค่ะ แล้วก็มาคั่ว
เออ
คั่วทิ้งความเอ่อสาบออกนะคะ
เออ
แล้วก็มาทำ
แล้วเป็ดพะโล้เอาไปแตกเป็นอะไรบ้างคะ
เป็ดพะโล้ส่วนใหญ่จะเป็นเป็ดทอดกระเทียมที่เข้าเข้าเข้าที่สุดค่ะ เพราะเขามีกลิ่นตัวยาเนาะแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ผัดฉ่าเป็ดพะโล้เข้าอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะอย่างเมนูแต่ละจานข้าวหน้าเป็ดอ่ ย่างเป็ดพะโล้เนี่ยขายจานเท่าไหร่คะ
ข้าวในเป็ดย่างเนี่ยหกสิบบาท
อืม
นะคะแต่เอ่ออีกประมาณสักสองเดือนนะคะทางร้านจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ
อืม
ราคาเป็ดทุนค่อนข้างสูงค่ะเออหนูก็รับไม่ไหวนิดนึง
ค่ะ แล้วจะขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
เพิ่มแค่ห้าบาทพอเบาๆให้ลูกค้าได้ก๋วยเตี๋ยวยังราคาเดิมค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยว เท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะธรรมดาถ้าพิเศษอยู่ที่หกสิบห้าบาท
อ๋อ แต่เมื่อเช้านี้เห็นลูกค้ามาก็กินเป็ดย่างเยอะเหมือนกัน่เนอะใช่ไหม
ใช ใช่ ค่ะ
<laughs> เรื่องของเรื่องคือเขามารอกันตั้งแต่เรายังทำไม่เสร็จเลยอะเปิดร้านปุ๊บนี่คือออเดอร์เข้าเลยใช่ไหม
ได้
<laughs> หนูอยู่ตรงนี้มานานยังคะ
ค่ะ ถ้าอยู่ที่เนี่ยค่ะหนูมาอยู่ตั้งแต่ปีสี่แปดค่ะที่แรกที่หนูขายคือตลาดกิติอะค่ะซอยเซนหลุยอะค่ะจนถึงปีห้าสองค่ะก็เลยได้มาเปิดร้าน
ค่ะ แสดงว่าน้องหลีคืออยู่ช่วยคุณพ่อมาตั้งแต่ตรงตลาดนั่นเลย
ใช่ค่ะช่วงแรกจะเป็นพี่สาวค่ะก็คือมาสลับกันดูคนไหนว่างก็มาช่วยป๊าป๊าคนไหนไปเรียนก็ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจบเอ่อการอาหารมานะคะส่วนพี่สาวเนี่ยเขาเรียนนิเทศแต่ว่าเขาเรียนปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาชอบอาหารมากกว่าเขาก็เลยมีความมานะที่จะไปเออไปเรียนที่สวนดุสิตค่ะไปเป็นลูกมือเชฟดังๆต่างๆก็รู้จักอาจารย์ดังๆเยอะเลยของสวนใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม เช่นเอาแบบเด่นๆสักคนสองคนนะ
ก็มีเชฟวิลแมนวิลแมนเลยค่ะใช่ใช่คือเขา
เชฟวิลแมน เชฟที่ดุดุ
ใช่แต่เขาบอกตัวจริงไม่ดุเหมือนเวลาทำงานเขาเป็นคนจริงจังค่ะพี่สาวเล่าให้ฟังนะคะทำงานเนี่ยคือต้องเป๊ะๆๆเลยแต่ว่าหลังหลังทำงานเนี่ยโอเคเลยค่ะแบบว่าเอ็นดูหมด
ค่ะเออ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เคยไปทำงานที่ร้านของเชฟวิลแมนไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยอมไปตั้งแต่แปดโมงค่ะแล้วกลับสี่ทุ่มเพื่อจะไปเรียนรู้ประสบการณ์จากจากเชฟวิลแมนเนี่ยค่ะไปกระทั่งหั่นพงหั่นผักด้วยความที่เราทำอาหารเราก็รู้หลักอยู่เนอะแต่เขาก็ยอมที่จะไปเรียนรู้ตรงนั้นถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะพอเวลาไปทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีสิ่งที่ได้ตอบแทนคือประสบการณ์พี่สาวหนูได้มาเยอะมากมาปรับปรุงร้านเยอะมาก
เออ เป็ดเนี่ยทำอะไรก็อร่อยนะเรามั่นใจอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างเต็มโต๊ะเหมือนเดิมค่ะจานแรกค่ะอันนี้คือลาบเป็ดนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทนะเนื้อเยอะมากจานที่สองค่ะตรงกลางนี่เลยนะคะอันนี้ตากล้องเขา request เลยค่ะว่าเขาอยากกินบะหมี่เป็ดย่างหมูกรอบแปดสิบบาทค่ะมีทั้งสองอย่างเลยนะทั้งเป็ดย่างและหมูกรอบจานถัดมานะคะจานที่สามคืออันนี้เป็ดย่างค่ะ ไซส์เล็กนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะอันนี้จานที่สี่นะคะเป็ดพะโล้ค่ะจานเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะแล้วก็จะไม่มีไม่ได้คือเกาเหลาเป็ดพะโล้หกสิบห้าบาทถัดมาอันนี้โหน่ากินมากๆมันคือเป็ดย่างผัดชาหนึ่งร้อยสิบบาทเขาบอกว่าถ้าเป็นกับข้าวจะหนึ่งร้อยสิบนะคะโอ้โหอันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วแล้วไม่ได้กินนานมากแล้วด้วยคือปากเป็ดทอดหกสิบบาทค่ะ
โอ้
อืมแล้วก็จานตรงหน้าพี่ก้อยนี่นะคะอันนี้พี่ก้อยอยากกินมากๆอยากบอกว่ามาร้านนี้ก็เพราะจานนี้แหละค่ะมันคือแกงเผ็ดเป็ดย่างหนึ่งร้อยสิบบาทเดี๋ยวพี่ก้อยจะกินเป็ดพะโล้นะคะแล้วก็น้องไอเดียกินเป็ดย่างอ่าให้ดูหน้าตา น่ากินอยู่เนาะไอเดียเนาะว่าไหม
อื
อื
ม
ม เป็ดนุ่มมากโคตรนุ่มเลยต้องใช้คำนี้คือนุ่มมากแล้วก็แบบหอมกลิ่นพะโล้แล้วก็รสเค็มกำลังดีของน้องไอเดียเป็นไง
ไอเดียว่ารวมๆรสชาติคล้ายๆกับภัตตาคารตัว เอ็ม
อืม
เอ็ม อะไรไม่บอก
เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อยนะคะไอเดียแม่แม่เป็นอีกสายหนึ่งที่ชอบกินเป็ดย่างมากเดี๋ยวแม่ขอพิสูจน์นะตัว เอ็ม จริงหรือเปล่า <laughs> ตัว เอ็ม หรือตัว เอ ลองดู อือคือเป็ดเขาอะมันจะมีความแบบเนื้อนุ่มมากเลยนะไม่มีกลิ่นแบบใดๆเลยนะคะแล้วมันจะมีความหอมไอ้น้ำของเขาที่มีความเข้มข้นน่ะแล้วรสเค็มหวานกำลังดีเขาจะมีติดหวานนิดๆอืม คำนี้กินคู่กับขิงอืม อืมอร่อย ชามนี้จะเป็นเกาเหลาเป็ดนะคะเดี๋ยวเรามาลองน้ำซุปกันเนอะอุ้ยเขามีไส้ให้ด้วยนี่ดูดิเออขอกินน้ำซุปก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะอืม อืมน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปรสอ่อนๆกลางๆกำลังดีนะคะไม่เค็มเลยแล้วก็ไม่หวานเลยเดี๋ยวพี่ก้อยขอลองกินไส้แก้วเขาหน่อยนะคะเขาบอกว่าไส้แก้วเป็นอะไหล่ที่ขายดีที่สุดนี่ต้องลองดูขาวๆ อืมกรุบๆตามสไตล์ไส้แก้วเลยค่ะมาถึงจานนี้ค่ะคือบะหมี่เป็ดย่างหมูกรอบนะคะอ้าว
ของโปรดเลย
อ๋อของโปรดใช่ไหมหนูกินแต่บะหมี่เหรออ่าของแม่มีหมูกรอบด้วยอยากกินมาก
ค่ะ
อืม
อืม
บะหมี่เหนียวหนึบหนึบหนึบ
กินกับน้ำซอสนี้แล้วอร่อย
อืมอืมเนี่ยค่ะหมูกรอบเขาจะชิ้นประมาณนี้นะคะแต่ตอนมาถึงเนี่ยแม่แอบขอเขากินหมูกรอบไปชิ้นหนึ่งกรอบมากได้กินปะ
<laughs> ได้กินค่ะ
อร่อยไหม
ติดมันอร่อย
อืมอืม
อืมนี่ก็ยังกรอบอยู่
อืมกรอบอยู่เออใช่จานนี้ที่รอคอยแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะน่ากินน่ากิน
ของไอเดียเป็นปากเป็ดทอดค่ะเดียเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยอันนี้
ใช่แม่ไม่เคยซื้อให้กินเลยอ่ะลองดู นี่ค่ะของพี่ก้อย อืม
อืม
เป็นไง
ไอเดียว่าอร่อยเลยนะชอบเลยหนังมีรสชาติมันมันคือหนังใช่ไหม
อืม
แล้วก็ มันเหนียวเหนียวกรอบกรอบๆอ่ะแล้วแต่ส่วนอืมเคี้ยวมันดิ
อืม
มันคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
มันคือลิ้นเป็ด
ลิ้นเหรอไม่ใช่ปากเหรอ
ก็ตรงลิ้นมันอ่ะ
อ๋อ
ที่เป็นเนื้อ
เออส่วนของพี่ก้อยนะคะคือเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยค่ะรสชาติของเอ่อแกงเขาอะนะคะแล้วก็ที่สำคัญน่ะความอร่อยของร้านเนี่ยพี่ก้อยว่าอยู่ที่เนื้อเป็ดที่เขาตุ๋นมาทุกเป็ดเลยอะมันจะมีความนุ่มละมุนเลยนะคะแล้วเขาเอามาปรุงเพิ่มมันก็จะอร่อยแกงเผ็ดเป็ดย่างนี่คืออร่อยเลยค่ะเข้มข้นมาก อืม
อื้อหือ
ชอบมาก
อันเนี้ยเขาทำเครื่องแกงมาปรุงได้แค่ยี่สิบถ้วยนะวันหนึ่ง
วันหนึ่งเหรอวันหนึ่งมีแค่ยี่สิบถ้วย
อ่า ใช่
คือแบบน่าจะขายดีเลยนะเนี่ยอันเนี้ยคือชอบมากเลย
อืม นี่กินง่ายกว่าที่คิดนะ
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมแสดงว่าสองอันนี้นี่คือเจ๋งเลยเนาะอืมมาค่ะมากินลาบเป็ดกันนะคะ
อร่อย ว้าว
ลาบเป็ดในร้านเป็ดย่าง แปลกดีไม่เคยเจอมาก่อนเลย โอ๊ย ต้องยกให้ดูเลยค่ะ สีสันเขาดูแบบไม่ได้ดำมากนะคะ ดูเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็สับมาละเอียด อืม
อืม
อร่อยอะ
อืมไม่เผ็ดมาก
อืม
แซ่บนัว
อืม เขาก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าของเขาอะมันจะไม่ได้แบบแซ่บทะลุทะลวงอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เขามีเป็นความเป็นพื้นฐานของอาหารจีน เป็ดย่าง เป็ดพะโล้ไง อืมแต่อร่อยเนาะ
อืม กินกับหอมแดงอร่อยมากเลย
อืม เออ ๆ ชอบ ๆ อุ๊ย จานนี้ก็ดีอะ อืม เมื่อกี้ก็ดี จานนี้ก็ดี ชอบมาก อื้อฮือ
อืมถ้ามีข้าวเหนียวนี่ดีเลย
เนาะ เอาสักสองกระติ๊บนะ อืม จานนี้นะคะ เป็ดย่างผัดฉ่าค่ะ ดู ดู
อุ้ยน้ำหยด
<chuckles> ชอบ อื้อฮือ อื้อฮือ
อืม
ดีจังเลย มันมีความหอมกระชาย หอมพริก หอมอะไรต่างๆที่เขาใส่มาตามสไตล์ผัดฉ่า แล้วหนังเป็ดเขาจะมีความกรอบๆเลยนะจานเนี้ย มีความหนึบๆกรอบๆ แล้วก็เนื้อเป็ดเหมือนเดิมค่ะ นุ่มเลยนะ
รู้สึกไม่ค่อยจีนเท่าไหร่นะ
อืม ไม่ผัดฉ่าปกติเขาจะเป็นพวกปลาดุกผัดฉ่า นู่นนี่นั่นผัดฉ่า เป็นพวกแบบอาหารป่า แต่นี่คือเขาเอาเป็ดย่างมาผัดฉ่า ระทวยเลยอร่อย อืม คือดีเลยอ่ะ
อืมเข้ากันกว่าที่คิด
อืม เมนูสไตล์เนี้ยเขาจะมีอยู่สามแบบนะคะที่ร้านน่ะ จะมีผัดฉ่า แล้วก็อะไรนะ ผัดกะเพรา
กะเพรา ผัดเผ็ด
แล้วก็ผัดเผ็ด อ่า สามอย่าง แต่พี่ก้อยเลือกผัดฉ่า เพราะผัดฉ่าดูจากรูปในเมนูเขาอะ มันจะมีน้ำเจิ่งๆมานิดนึงเอาไว้คลุกข้าวกินน่าจะอร่อยกว่า เนอะ
โอ้โหถึงแม้ว่าจานอื่นจะอร่อยแค่ไหนนะคะแต่ก็ต้องยอมแพ้ให้จานนี้เลยคลาสสิก
The Classic ใช่ไหมเออ
ใช่
ส่วนของพี่ก้อยนะคะ ผัดฉ่าเป็ดย่าง ใครเคยกินบ้าง อืม ขอกินบ้างดิ อื้อหือ
เป็ดนี่จะเป็นอะไรก็ได้เลยนะ
อืม อืม จะบินก็ได้ จะว่ายน้ำก็ดีเนอะ สุดท้ายทำอะไรก็อร่อย <chuckles> สำหรับร้านฮั่งเฮงเป็ดพะโล้เป็ดย่างเนี่ยนะคะ เขาทำเป็ดออกมา ตัวเป็ดของเขาอ่ะจะมีลักษณะ อ่า หนังบางเนื้อนุ่ม รสจะไม่ค่อยจัดค่ะ ไม่เค็มมากอะนะคะ พี่ก้อยคิดว่าทางร้านเนี่ยน่าจะเผื่อไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มากินเนี่ยปรุงเพิ่ม หรือราดกินกับน้ำราด หรือแม้แต่จิ้มกับน้ำจิ้มอะนะคะ ซึ่งตัวน้ำราดเป็ดของที่เนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากค่ะ พี่ก้อยชอบร้านนี้ก็ตรงที่ว่าเขานำเอาเป็ดเนี่ยมาแตกออกไปเป็นเมนูหลากหลายเมนูเลย อย่างเช่นเป็ดย่างผัดชา อ่า ลาบเป็ดที่เรามักจะไม่ค่อยได้เจอในร้านเป็ดย่างเป็ดพะโล้สักเท่าไหร่ แล้วก็อย่างแกงเผ็ดเป็ดย่างที่เป็นเมนูฮิตมากๆในยุค เก้าสิบ น่ะ พี่ก้อยยังไม่ได้กินมานานมากแล้ว มาร้านนี้โอ้โหถูกใจจริงๆค่ะ ได้กินเลย สำหรับใครที่ชอบกินเป็ดนะคะ พี่ก้อยคิดว่ามาร้านฮั่งเฮงเป็ดย่างเป็ดพะโล้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างครบวงจรเป็ดเลยอ่ะ เขามีเยอะมากนะ ประมาณเกือบๆสามสิบกว่าเมนูเลย
โอ้โห
คิดว่าจะกินเพิ่มอีกไหม
เดี๋ยวคราวหน้าละกันคราวนี้เยอะแล้ว
ยัง วันนี้เรากินกันจนหนำใจเลยนะ ค่อนข้างโอเคเลยล่ะค่ะ ก็อย่าลืมไปตามพวกเราต่อได้ที่ไหนคะ
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon Egg Foodie Girl นะคะ
ค่ะ ถ้าใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยต้องทำยังไงลูก
แนะนำเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ เม้นในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยขอไปดูรีวิว ถ้าเด็ดจริงแล้วมีเรื่องราวให้เราบอกต่อ เดี๋ยวพี่ก้อยตามไปกินเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ